กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่มื้อนี้มาพ้อกับยายดาวอีกแล้วจ้า <laughs> กับเมียฝรั่ง in Sweden นะคะ มาดามเมียฝรั่ง in Sweden ค่ะ <laughs> เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ก็ยังบ่บ่คุ้นเคยกับอ่าชื่อช่องเจ้าของเนาะค่ะเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ยายดาวมาในป่าสวนพักผ่อนหย่อนใจของคนสวีเดนนะคะ ต้นไม้ก็งามงามค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> เสียงนกเสียงการ้อง เป็นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะพี่น้อง <laughs> อืม ปะเฮาสิมาย่างไปนำกันจ้า อยากให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศเพลินๆงามๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเอามาฝากจ้ะอันนี้ตั้งใจเอามาฝากพี่น้องอีหลีจ้ะ เพราะว่าตรงนี้อ่าเมื่อสองปีที่แล้วยายดาวมานอนเล่นค่ะใต้ต้นไม้ ยายดาวยังจำได้อยู่ค่ะยายดาวมานอนเล่นใต้ต้นไม้อ่านหนังสือนะคะพี่น้องจ้า เวลายายดาวบ่สบายใจยายดาวสิมาตรงนี้แหละจ้ะ สวนที่หม้องยายดาวนอนยายดาวนอนอยู่ผู้เดียวยายดาวก็นอนค่ะพี่น้อง เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วจ้ะ มาเบิ่งบรรยากาศเลยจ้า บรรยากาศดีดีจ้ะอากาศดีดีพี่น้อง พาพี่น้องมาหลบมุมเงียบๆเนาะค่ะเนาะฟังเสียงนกเสียงกาพี่น้อง พาพี่น้องมานั่งอยู่ในสวนหย่อมสวนธรรมชาตินะคะ ฝั่งตรงข้ามนั่นยายดาวก็เห็นอ่า ฝรั่งผู้หญิงเพิ่นจอดจักรยานนั่งเล่นล่ะค่ะนั่งเล่นอยู่หั้น ยายดาวก็นั่งอยู่นี่ก่อนแล้วจ้ะ เอาบรรยากาศงามๆมาฝากแล้วก็ยายดาวก็สิมาแชร์ประสบการณ์ เรื่องราวที่ผ่านมาในอดีต ให้ พี่น้องที่น่ารักทุกคนได้ฟังกันนะคะ มีอยู่มื้อหนึ่ง คืนหนึ่งล่ะค่ะพี่น้อง อ่า มื้อนั้น ยายดาวก็ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือเก่าล่ะค่ะชีวิตในยายดาวก็คืออยู่แต่ในครัวน่ะค่ะเฮ็ดแต่กับข้าวกับน้ำเนาะ สงสัยมันเป็นที่แบบว่า ร่างกายยายดาวสิเครียดหลายเครียดแล้วก็เมื่อยนะคะบ่ได้พักผ่อน เฮ็ดงานข้างนอกแล้วบ่พอยายดาวก็ต้องมา เฮ็ดกับข้าวยืนเฮ็ดกับข้าวอยู่ในครัวเองตั้งหลายชั่วโมง ก็อยู่กับลูกๆล่ะจ้ะอยู่กับลูกๆพอดีมื้อนั้นลูกๆอยู่กันครบเนาะค่ะเนาะ ช่วงนั้นลูกๆก็บ่ค่อยไปไสเป็น อืม สิบแปด สิบเก้าประมาณนั้นค่ะช่วงนั้นเด็กน้อยยี่สิบต้นๆเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ก็ยายดาวได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำมีมีคืนนั้น อ่า ยายดาวได้เฮ็ดแกงเห็ดกินน่ะค่ะ แกงเห็ดตัวนี้คือเห็ดกระดุมนะคะพี่น้องเป็นเห็ดกระดุมอยู่ในห้างนะคะ ก็ยายดาวคิดว่ามันสิบ่เป็นอิหยังเนาะเขาเอิ้นเห็ดแชมปิญองเนาะอยู่นี่ แต่บ้านเราเรียกว่าเห็ดกระดุมนะคะ ยายดาวก็มาแกงใส่ ปกติ ข่าตะไคร้ใบบักกูดนี่ล่ะค่ะ ใส่กะปงกะปิใส่น้ำปลาลกปลาร้าใส่น้ำโปน้ำปลาบักขามเปียกลงไปเนาะค่ะเนาะแนวมันสิแซ่บ ก็ปรากฏว่ามื้อนั้นเป็นแลง ประมาณสัก ทุ่มหนึ่งน่ะค่ะ ยายดาวกินข้าวแลงทุ่มหนึ่ง ก็เพลินไปแหน่อาจสิสองทุ่มตักกินเพลินเนาะค่ะเนาะแกงเห็ดตักกินเพลิน บาดทีนี้สงสัยยายดาวสิกิน กินหลายๆอย่างลงไปนะคะขนาดกับข้าวยายดาวกินหลายๆอย่างลงไป พร้อมกับกินแกงเห็ดเนาะค่ะแกงเห็ดมันละแซ่บค่ะพี่น้องกินกินยายดาวก็มีปริมาณอยู่ค่ะถ้วยหนึ่งนั่นแหละหมดถ้วยนี้แล้วยายดาวก็บ่ตักอีกดอก อืมยายดาวก็พยายามกินให้มันหมด จนอิ่มพอดี บาดทีนี้พี่น้อง ข้อยเข้าไปนอนเนาะกินอิ่มแล้ว ข้อยก็เข้าไปนอน สามสี่ ทุ่มแล้วค่ะยายดาวก็นอนอยู่โซฟา ที่ของยายดาวประจำเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่เลาก็นอนอีกอยู่ห้องหนึ่งของเลาลูกเต้าก็คนละห้องยายดาวก็นอนอยู่ห้องรับแขก ยายดาวสิมีโซฟา นอนเป็นของเจ้าของ บาดทีนี้ ยายดาวรู้สึกว่าสี่ทุ่มเข้ามา ยายดาวเริ่มมีอาการค่ะพี่น้อง เริ่มมีอาการยายดาวเริ่มเข้าห้องน้ำค่ะ ยายดาวเข้าไปถ่าย เทิงถ่ายถ่ายออกมาแล้ว สักครู่หนึ่งยายดาวก็ไปอ้วกอีกไหมคะ อ้วกอีก ก็คิดว่าเออสงสัยเห็ดเป็นพิษ ที่มันบ่ย่อย ยายดาวอาจสิบ่บ่เคี้ยวละเอียดเนาะค่ะเนาะ เอ่อ ยายดาวคิดว่าเออปล่อยให้มันฮากออกไปโทษเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ปล่อยให้มันฮากออกไปซะมันสิได้หมดมันสิได้แล้วมันสิได้หมดพิษพะนะพี่น้องเออ ก็ปรากฏว่า ฮากแล้วก็หยับมานอนที่นอนคือเก่า บาดนี้ เทิงฮากเทิงถ่ายเทิงฮากเทิงถ่าย สามสี่ เทื่อเข้ารู้สึกบ่ไหวจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยเคาะประตูเอิ้นลูกมา ยายดาวก็มียาหม่องพอดี ยาหม่อง เสลดพังพรอิหยังเฮานี่ล่ะค่ะ ก็บอกลูกไว้ มานวดให้แม่แหน่ลูกหล่านวดใจมือเด้อจั่งซี้น่ะพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ใจมือเด้อค่ะพี่น้อง นี่ใจมือของเฮาค่ะ ถ้าผู้ใดเกิดเมื่อยเกิดล้าขึ้นมานี่ ยาหม่องเลยค่ะต้าวไปโลดเด้อ ใจมือ ใจตีนตีนก็คือกันค่ะก็สมมุติว่านี่เป็นฝ่าตีนเนาะค่ะเนาะ นี่ตีนเฮาเด้อค่ะเด้อฝ่าตีนเฮาคือกันจ้ะ อ่าเสลดพังพรน่ะป้ายลงไปเลยค่ะอย่าได้แพงป้ายลงไปค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ให้พยาบาลแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ ลูกเต้าอาจจะเป็นผัวเป็นเมียก็ว่าไป เอายาหม่องเสลดพังพรไหมค่ะใส่แล้วก็นวดใจมือให้ลูกเต้าน่ะค่ะคั้นให้เฮาคั้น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 มือเฮา ลูกชายคั้นอ่าลูกชายคั้นมือพี่น้องเอ้ยข้อยนอนแผ่ ข้อยนอนแผ่อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเบิ่งข้อยสิเว้าให้เจ้าฟัง อื้อ ข้อยนอนแผ่แอละแนอยู่อ้อ ลูกผู้ชายก็เอามือให้แม่ ลูกผู้หญิงก็นวดตีนให้แม่ ข้อยนอนอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ผัวข้อยบ่ออกมาเบิ่งเลยพี่น้องพวกเจ้าสิว่าจั่งใด อันนี้ล่ะข้อยเจ็บช้ำน้ำใจหลายพี่น้องเอ้ยข้อยเครียดแรงข้อยเว้ามายามใดข้อยพออยากไห้พี่น้องข้อยเหลือใจ อันนี้ข้อย ข้อยบ่ลืมพี่น้องเอ้ยข้อยเหลือใจแรงว่า พ่อใหญ่เลาเป็นหยังผัวข้อยเลาเป็นหยังคือบ่มาเบิ่งข้อย ลูกข้อยนวดมือให้ข้อย ผู้ชายคั้นมือแม่ แม่บอกเว้าก็บ่ออก แต่ว่าลูกเข้าใจ แล้วก็ลูกสาวก็นวดฝ่าตีนให้ข้อยพี่น้อง แม่บอกว่านวดแล้วลูกดึงออกไปดึงออกไปดึงแต่ละนิ้วออกไปเนาะ อืมข้อยเหลือใจแรงพี่น้องเว้ามาหม้องนี้ ข้อยเกือบมาตายอยู่บ้านเขาเจ้าบ่มีญาติพี่น้องญาติโกโหติกาข้อยก็บ่มี มีผัวก็หวังสิเพิ่งผัว ก็บ่ได้เพิ่งดอกจ้ะพี่น้อง บ่ออกมาเบิ่งข้อยแหมพี่น้อง ข้อยเป็นจนข้อยสิช็อกตีนเย็นมือเย็นข้อยแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นหน้าอกขึ้นมา ลูกข้อยได้ซอยนวด นวดแล้วนวดอีกจนข้อยฟื้นคืนมาพี่น้องจนข้อยรู้สึกดีขึ้น บัดนี้ พอแต่นั้นแล้วรู้สึกดีขึ้นแล้วก็เลย อั่น ผัวข้อยบ่เอาข้อยไปโรงบาลเดะอยู่ในห้องเจ้าของฮอดบ่ออกมาเบิ่ง ว่าข้อยผิดตีว่าซั้นว่า ว่าข้อยผิดตีพี่น้อง ฝรั่งเขาเจ้านั่นบ่เป็นอีหลีเขาเจ้าบ่ไปหาหมอแหมพี่น้องเพิ่นอยากให้เราทนทานคือเพิ่นแหมพี่น้อง เพิ่นอยากให้ข้อยทนทานคือเพิ่นเป็นสิเป็นสิตายเพิ่นก็บ่ไปหาหมอ แต่ว่าเราผัดมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะจ้าเนาะพี่น้องเอ้ย ลูกตอนนั้นก็บ่ทันได้มีงานทำจักคนคิด โอ๊ย สิเอาชีวิตมาจบบัดนี้ล่ะน้อกูนี่กินบ่คะลำน้อว่าซั้นว่า ฮอดบ่ออกมาเบิ่งเรา มาคำมือเราจักหน่อยแหน่ก็พอเราชื่นใจมีกำลังใจขึ้นก็บ่ค่ะพี่น้องจ๋า จะแม่นเลาใจจืดใจดำ ข้อยบอกเลยข้อยเครียดให้เลาตั้งแต่พู้นล่ะมาสะสมในใจข้อยมา บัดนี้ พอดีขึ้นแล้ว ลูกข้อยบอกให้เพิ่นขับรถเอาข้อยไปส่งโรงพยาบาลในกลางดึกเลาก็บ่ไป เลาว่าบ่เป็นหยังหลายไปเฮ็ดหยังเลาอายหมอเลาว่าพี่น้อง ช่วยข้อยคิดแหน่พี่น้องเอ้ย อืม บัดนี้ ได้ยินจั่งซั้นแล้วก็เลยว่ามาลูกซั้นดอกว่าไสไสก็สามแม่ลูกบ่ทิ้งกันเนาะค่ะเนาะ อ่าลูกก็เป็นบ่าวเป็นสาวแล้วล่ะ ปะเรียกแท็กซี่มาซั้นดอกว่า เอาแม่ไปเถอะเอาแม่ไปโรงบาลแม่อยากไปหาหมอว่าซั้น นั่งแท็กซี่ในกลางดึกกับลูกไปสามคนพี่น้องสิเข้าหกทุ่มแล้วจ้ะมื้อนั้นสิเข้าหกทุ่ม <coughs> โรงพยาบาลก็บ่อยู่ไกลบ้านยายดาวก็สิประมาณขับแท็กซี่ก็สิบห้านาที <coughs> เข้าไปเด้อบัดนี้พี่น้อง ฮอดบ่มีหมอบ่มีพยาบาล บ่คือบ้านเราเดะจ้า เข้าไปแล้ว อ่า พยาบาลเวรก็มารับไข้ ถามอาการว่าเป็นหยังเป็นหยัง ลูกข้อยก็เลยอธิบายไปให้เพิ่นฟังจั่งซี้จั่งซี้ แม่ฉันกินแกงเห็ด แล้วเลาฮากเลาถ่ายก็ว่าไป หมอฮอดแต่บ่ให้หยังแหมค่ะ ให้ข้อยไปนอนรออยู่ในห้องหนึ่งอีก ให้ข้อยไปนอนรออยู่ในห้องหนึ่ง บอกว่าตอนนี้หมอไม่มีหมอกลับบ้านหมดแล้วว่าซั้นว่าห้าหกทุ่ม นอนดูอาการนะว่าซั้นว่า เพิ่นให้ข้อยนอนเบิ่งอาการ ถ้าหนักเพิ่นก็สิส่งเข้าไปในห้องฉุกเฉินประมาณนั้นนะ ข้อยผัดติงได้อยู่เฮ็ดอิหยังได้อยู่เพิ่นก็เอานอนพัก โอ้ นอนพักอยู่หั้นพี่น้องเอ้ย นอนพักอยู่หั้นประมาณ โอ้ย เกือบครึ่งชั่วโมงได้จ้ะ ฮอดบ่มาดูแลเรา มีแต่ข้อยกับลูกข้อย เบิ่งกันเอา เอาข้อย อั่น ดอยไว้หั้นล่ะค่ะพี่น้อง เอิ้นซะว่าดอยซะเนาะ เอาข้อยดอยไว้หั้น ไว้เตียงผู้รอพักฟื้นอยู่หั้น เอาไว้เบิ่งอาการ แต่หมอก็อยู่ข้างข้างล่ะจ้า จักอยู่ไสหมอก็ได้ บ่แม่นอยู่ข้างข้างดอก จักไปไส เออ บาดนี้ บัดนี้แหมพี่น้อง บ่ทันโดนข้อยมาฮอดโรงบาลข้อยนอนท่าอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้ว ผัวข้อยจั่งมาแหมค่ะพี่น้อง ย่างมาตุ้ยเสย เป็นใดล่ะ แม่พวกโตเป็นจั่งใดประมาณนั้น บัดนี้ลูกข้อยว่าจั่งใดรู้บ่ You don't have to ask her because you not take mama come hospital ลูกข้อยว่า เจ้าบ่ต้องมาถามดอก แม่ข้อยเป็นปานนี้เจ้าก็บ่ขับรถมาส่งโรงบาล เจ้าบ่ บ่จำเป็นต้องมาห่วงแม่ข้อยเลย ลูกข้อยว่าพี่น้อง อืม อันนี้เด้อค่ะเด้อ อยากแนะนำว่าฝรั่งคนใดก็ตาม ถ้าเห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็กรุณาช่วยเด้อค่ะเด้อ ผู้หญิงไทยเราไกลบ้านไกลเมืองมาแล้วเนาะ ขอแต่ความอบอุ่นเท่านั้นล่ะจ้า ญาติพี่น้องก็บ่มีแล้ว แถมมาฝากชีวิตไว้กับผัว ผัวก็ยังบ่เบิ่งอีกแหมค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ผู้ใดเป็นคือยายดาวแหน่ค่ะว่า เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยผัวพวกเจ้าช่วยไปโรงบาลบ่ โดยเฉพาะพี่น้องคนไทยในต่างแดนนะคะพี่น้องจ๋า ผู้ใดเป็นจั่งใดมาคอมเมนต์สู่กันฟังค่ะเด้อเป็นหยังคือมาเป็นจั่งซี้ชีวิตยายดาว ยายดาวหั้นนะหวังดีซอยแต่ผัวทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ล้างแต่ดากให้เลาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้หมดทุกอย่าง แทนที่เลาสิเฮ็ดกลับคืนมาให้ข้อยเลาก็บ่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เท่าซุมื้อนี่ล่ะจ้า ข้อยรู้สึกผิดหวังหลายหลายในโตเลา ตั้งแต่นั้นมา ที่ข้อยเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ข้อยจดจำมาเลยค่ะพี่น้อง ในสมองข้อย ข้อยเริ่มสิบ่บ่สนิทใจกับผัวข้อย ข้อยเลยกลายเป็นอันว่าเออต่างคนต่างอยู่โตไผโตมันขนาดเราเป็นปานนี้ถึงขั้นสุดขีดเส้นแดงแล้วเลายังบ่เอาเราไปโรงบาลเลาว่าเราผิดติเลาอายคนเลาว่า อายหมอเป็นส่ำนี้ก็สิเอาเมียมาติประมาณนั้นน่ะค่ะ อืม เพิ่นบ่เข้าใจว่า เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองสภาพจิตใจเราก็อ่อนแออยู่แล้วเนาะค่ะเนาะแฮ่งมาเจอโรคภัยไข้เจ็บ สถานการณ์ฉุกเฉินยามคืนซ้ำดึกดื่นเที่ยงคืนซ้ำ เลาก็น่าสิเข้าใจ มีแต่เราเข้าใจเลาพี่น้องจ๋า อืมอันนี้ไผสิว่าขายหน้าผัวก็ว่าเด้อค่ะเด้อยายดาวบ่ได้ว่าดอกบ่ได้เครียด ขายอีหลีจ้ะขายหน้าอีหลี พ่อเราพ่อเราแม่เราเลี้ยงเรามาญาติพี่น้องเรา เลี้ยงเรามาเพิ่นก็เบิ่งเราดี สิตายมายายดาวคิดฮอดแต่พี่แต่น้องจ้ะคิดฮอดแต่พ่อแต่แม่ ในชีวิตนี้ยายดาวบ่เคยคิดว่าสิฝากผีฝากไข้กับพ่อใหญ่ดอกจ้ะพี่น้องจ๋า อืม <sighs> เอาล่ะค่ะพามไปหลายแล้วพี่น้อง ยายดาวก็ กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ที่น่ารักทุสุสุผู้สุคนนะคะเด้อ คลิปใดๆยายดาวกดเข้ามาเห็นกำลังใจนั่นนะยายดาวก็หัวใจซื่นขึ้นมา เนาะค่ะเนาะ อืม ส่วนผู้ใดเพิ่นว่าให้ข้อยข้อยก็บ่ถือบ่สาดอกจ้าเพิ่นก็สิจอบมาด่าแต่ข้อยแต่ละคลิปเพิ่นก็จอบมาด่า บ่อีโตนข้อยบ่พี่น้องคือสิมาด่าข้อยแท้ข้อยเอาประสบการณ์ข้อยมาแชร์พวกเจ้าเบิ่ง เอออันนี้ประสบการณ์นี่มันเป็นประสบการณ์ของยายดาวล้วนๆนะคะเด้อพี่น้องจ๋ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตในครอบครัวของยายดาวจ้า นั่นล่ะค่ะ ยายดาวมีหยังเกิดขึ้นอยู่ต่างแดนยายดาวก็อยากเอามาแชร์มาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ ว่าชีวิตสิมาเอาผัวฝรั่งนี่มันบ่ได้ง่ายเลยค่ะ การปรับตัวของเราอีกแบบหนึ่งการปรับตัวฝรั่งอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า เฮาต้องอยู่ให้เป็นค่ะพี่น้อง อยู่ที่เฮาค่ะ อยู่ที่ใจ อยู่ให้เป็นค่ะพี่น้อง ถึงสิมีผัวอยู่ยายดาวก็บ่ได้สิหวังเพิ่งเพิ่น ยายดาวเพิ่งตัวเองค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า พี่น้องจ้า เป็นไงค่ะ อากาศดีดีเนาะพี่น้องเนาะ พาพวกเจ้ามาเบิ่ง อืม นอนเล่น นั่งกินไอติมก็คือสิดีจ้ะ ไปแล้วจ้า